สวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับก็หายไปช่วงนะฮะช่วงนี้ พอดียุ่งๆนะวิ่งไปวิ่งมา ก็เลยไม่ค่อยได้ไปคัดพระออกมาทำนะครับอาทิตย์นี้พอมีเวลาก็เลย เอาออกมาสักหน่อยนะฮะพระแปลกๆสวยๆ นะครับอันนี้เป็นดินยังติดอยู่เต็มเลยบางองค์ก็เนื้อสวยมากๆบางองค์ก็เนื้อติดแต่ไม่ได้ปัดออกนะฮะเขาชอบกันอย่างนั้น เขาไม่ให้ปัดออกเราก็เลย ไม่ได้ปัดออกก็จะมีเดี๋ยววันนี้ก็ จะเอาขอนี้ก่อน เขาเรียกพระนางกำแพงนะครับ พระนางกำแพงอันนี้สามเหลี่ยมสวยงามมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ก็เอามาชมกัน 4-5 องค์นะครับสวยๆเลย นะครับอันนี้คราบกรุติดเต็มเลย น่าจะนานพอสมควรนะฮะ สวยๆทุกองค์นะครับจะออกสีดำๆหน่อย นะครับ แต่ไม่ใช่สีแดงไม่ใช่โลหะ จะเป็นเนื้อดินเผาสีแดง นะครับพระนางกำแพง บางองค์ก็ใหญ่กว่าเล็บมือ หัวแม่มือนิดนึงนะครับบางองค์ก็ใหญ่กว่านิดนึง นะฮะแต่ก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่า องค์นี้กำลังสวยๆพอดี นะครับ พิมพ์ก็สวยนะฮะ มีไว้ชมกัน 4-5 องค์นะครับ เพราะว่าหลายวันมันได้ออกมาก็เลยไปค้นๆมาวันนี้เคยไปเจอนี่แหละพระนางกำแพงสวยสวยดีพิมพ์สวย นะครับและแกร่งเป็นผ้าที่แกร่งนะครับ ก็เรียกว่าดีเลย นะครับ ไปเจอมา ก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชม FC ที่ตามชมกันนะครับเพราะว่าอาทิตย์กว่าแล้วไม่ได้ออกมานะครับ ลองดูนะฮะถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาแอดไลน์ก็ได้โทรก็ได้หรือว่าคุยกันทางไหนก็ได้ไปดูใน YouTube ก็ได้ นะครับผมดูที่ TikTok ก็ได้แล้วว่าไปในเว็บไซต์นะครับไปเปิดในเว็บไซต์ดูกันก็ได้ นะฮะลองศึกษาดูนะครับก็ให้พิจารณากันดู ดูไปด้วยนะครับแล้วก็ศึกษากันไปด้วยนะครับถ้าสนใจก็ เปิดเข้าไปชม Shopee ก็ได้นะครับสั่งเข้ามาก็ได้เลย นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ